สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ไลท์ฟาร์ม SOLAR FARM นะครับยินดีต้อนรับนะครับไลท์ฟาร์มที่สิงห์บุรีนะครับเชิญมาดูสินค้านะครับไฟประดับต้องไลท์ฟาร์มนะครับวันนี้จะมาแนะนำตัวไฟท่อยาง LED นะครับเป็นหลอด LED รุ่นใหม่นะครับรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับตอนนี้เรามาจัดราคาจัดโปรลดพิเศษเลยนะครับเป็น เป็นราคาโรงงานเลยฉลองเปิดประเทศนี้เลยนะครับวันเปิดประเทศเลยให้ทุกคนไปติด
ส่งตรงถึงบ้านมีบริการเก็บเงินปลายทางครับ
ประดับตกแต่งร้านนะเป็นไฟท่อยาง LED นะครับยี่ห้อไลท์ฟาร์มของเรานี่นะครับนี่นะครับต้องยี่ห้อเป็นแบบนี้นะครับสัญลักษณ์ตอนนี้จัดโปรลดลดพิเศษเลยครับเหลืออยู่สามสีสุดท้ายนะครับสามสีเท่านั้นนะครับเหลือ อะไรนะครับแสงขาว แล้วก็ อาร์ จี บี แล้วก็น้ำเงินนะครับสามสีเดี๋ยวเราแกะให้ดูนะครับว่าในหนึ่งม้วนมีในหนึ่งม้วนอะไรบ้างนะครับ คือลูกค้าได้ไปจะเป็นแบบนี้เลยนะครับกล่องต้องเป็นแบบนี้นะครับยี่ห้อไลท์ฟาร์มอย่างนี้เลยนะครับ
ส่งตรงถึงบ้านมีบริการเก็บเงินปลายทางครับ
นี่นะครับเราแกะออกมานะครับ จะมี ไฟสายยางนะครับอุปกรณ์ที่แถมไปก่อนนะครับนี่คือตัว หัวจ่ายที่เราจะแถมไปนะครับจะอยู่ในนี้นะครับ นี่นะครับอันนี้คือชุดหัวจ่ายของเขานะครับ หัวจ่ายที่เราจะไปเสียบเขาเข้าไฟสายยางนะครับเนี่ยนะครับแถมไปนะครับเราจะมี จุกปิดท้ายจุกปิดท้าย อันนี้เรียกว่าข้อต่อกลางนะครับข้อต่อกลางไว้ทำอะไรเอาไว้เสียบ บางทีเอาไว้ต่อสายต่อสายหรือเอาไว้เสียบกับเช่นว่าลูกค้าใช้สีหนึ่งจะต่อสีหนึ่งเพราะว่ามันไฟสายยางนี้จะตัดได้ทุกระยะสองเมตรนะครับเดี๋ยวออกมาให้ดูนะครับ นี่นะครับ
มีความจริงใจเรื่องบริการตอบข้อมูลชัดเจน หากคุณต้องการจะส่งเลย
ม้วนหนึ่ง หนักเหมือนกันนะครับ นี่นะครับคือไฟสายยางนะครับนี่นะครับ
ส่งตรงถึงบ้านมีบริการเก็บเงินปลายทางครับ
เดี๋ยวหา
ราคาย่อมเยา
ปลายก่อนนะครับ
ไม่เบาบอกเลยว่าส
นี่ครับปลายอยู่นี่อันนี้เป็นม้วนใหม่ๆเลยนะครับ
เก็บเงินปลายทางไม่ต้อง
เป็นหลอดไฟหลอด หลอด LED นะครับอยู่ข้างในจะเป็นหลอดไฟหลอด LED รุ่นใหม่เลยนะครับนี่นะครับอยู่ข้างในพอลูกค้าได้ไปลูกค้าก็ใช้หัวจ่ายนะครับตรงนี้ วิธีเสียบ จะมี มีสายไฟสามสามเส้น หัวจ่ายก็จะมีสามเส้นลูกค้าก็ต้องเอาเสียบเข้ากันแต่ก่อนที่ผมทางร้านจะส่งไปเราจะเสียบไปให้อยู่แล้วนะครับแต่ที่อธิบายคือลูกค้าสามารถไปตัดได้
ส่งตรงถึงบ้านมีบริการเก็บเงินปลายทางครับ
คือตัดได้ทุกระยะสองเมตร ทุกๆสองเมตรนะครับมันจะมีรูป สัญลักษณ์เป็นรูปกรรไกรให้ตัดนะครับเดี๋ยวดูนะครับ จะมีรูปสัญลักษณ์เป็นรูปกรรไกรอย่างนี้นะครับเนี่ยครับ คือตัดต้องตัดตรงรูปกรรไกรเลยนะครับเขาจะมีกรรไกรตรงไหนตัดตรงนั้นนะครับเดี๋ยวดูนะครับนี่ของเรานะครับ ทุกสองเมตรนะครับ แต่ถ้าบางคนไม่ตัดก็ปล่อยยาวเลยครับ ใช้ได้เลย ห้าสิบ เมตรไปเลยนะครับ เขียนเป็นไปดัดเป็นตัวอักษร สวัสดีปีใหม่คริสต์มาส Happy New Year นี่ก็ดัดได้เลยครับ ดัดตามต่างๆ อย่างเงี้ยครับ เราไปสามารถแล้วก็เปิดไฟดัดได้นะครับ ดัด ดัดให้เป็นรูปอะไรก็ได้นะตามตามใจลูกค้าเลยนะครับ
ส่งตรงถึงบ้าน มีบริการเก็บเงินปลายทางครับ
วิธีตัดคือตัดตามตรงลูกกรรไกรหัวจ่ายเราจะมีแถมไปให้ในในชุดเลยนะครับ นี่คือชุดหัวจ่ายนะครับ มีจุกท้าย ตอนเราใส่หัวจ่ายเราใส่เข้าไปแล้วก็ใส่นี่เข้าไปด้วยนะครับ คือจุกอย่างนี้ แล้วเราก็เสียบเข้าไปนะครับ โอเคนะครับ สั่งซื้อ inbox เข้ามานะครับ สอบถามราคานะครับ เป็นราคาจัดโปรโมชั่นจริงๆ เหลือสามสีสุดท้ายเท่านั้น เฉพาะสิ้นปีนี้นะครับไลท์ฟาร์มนะครับ นี่ครับต้องเป็นยี่ห้อของเราไลท์ฟาร์มนะครับ หรือมาดูสินค้าจริงได้นะครับ ที่ จังหวัดสิงห์บุรีอำเภออินบุรีนะครับ
ส่งตรงถึงบ้านมีบริการเก็บเงินปลายทางครับ
โอเคนะครับทัก inbox เข้ามาเลยครับ ขายจริงๆนะราคาถูกถูกที่สุดแน่นอนถูกราคาท้องตลาดเยอะครับกล้าพูดได้เลย โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ไม่ต้องวุ่นวา
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ไลท์ฟาร์ม SOLAR FARM